บัวหิมะหวานกรอบ 5 ประโยชน์ที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับ จริงๆผมว่าบัวหิมะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ผมก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าค่อนข้างหากินแบบออร์แกนิกค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าพูดถึงประโยชน์นะครับ ผม research มาให้เรียบร้อย เขาบอกว่า 1 ลดอาการท้องผูก เพราะว่าไฟเบอร์สูง แล้วก็มีพรีไบโอติกที่ชื่อว่าฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์หรือ FOS นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะไปเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ข้อที่ 2 จากงานวิจัยบอกว่าช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด เพราะว่ามันมีรสหวานก็จริงนะครับ แต่น้ำตาลต่ำมากเลยรสหวานส่วนใหญ่จะเป็นรสหวานจากฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ครับ และข้อที่ 3 คือมันช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง เพราะว่ามันมีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นมันช่วยให้หลอดเลือดขยายหรือยืดหยุ่นตัวได้ดี ข้อที่ 4 คือช่วยบำรุงผิว ดังนั้นบางคนเนี่ยก็จะนำไปทำครีมทาผิวนะครับ ถ้าทานเข้าไปนะครับ มันก็จะช่วยบำรุงผิวจากภายในด้วย และข้อที่ 5 จากงานวิจัยคือช่วยลดน้ำหนัก เพราะว่าแคลอรี่ต่ำไฟเบอร์สูงและอิ่มนานนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะทานนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองเลือกนะครับ ที่ปลูกแบบออร์แกนิกจะได้กินแบบสบายใจครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าใครชอบ คลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ